ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กลับมาเจอในครั้งสำหรับเกม Minecraft นะแต่ว่า วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ ไอ ดี แท้กันนะฮะ ไอ ดี แท้คืออะไรเอาจากไหนทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ย หลายๆคนหรือบางคนอาจจะสงสัยว่าผมมาพูดเนี่ยผมใช้ ไอ ดี แท้หรือเปล่านะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ผมใช้ ไอ ดี แท้นะฮะโอเคจะได้ไม่ต้องสงสัยกันนะเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยคอยเหมือนกับจับผิดอะไรเงี้ยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นผมไปเล่นเซิร์ฟคนไทยอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ย ไม่ไปเล่นเซิร์ฟนอกนี่คือใช้ ไอ ดี ปลอมนี่หว่าอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ <laughs> นะ โอเคจะได้เข้าใจกัน ทีนี้ เรามาดูดีกว่าว่า ไอ ดี แท้คืออะไร นะครับ ไอ ดี แท้เนี่ยคือการที่เราซื้อเกมแบบถูกลิขสิทธิ์จากคนสร้างนะฮะก็คือคนสร้างปุ๊บเขาสร้างเกมมาใช่ไหมฮะเขาสร้างเกมมาแล้วก็เสียตังค์ไปซื้อเขาเขาได้ตังค์เราได้เกมซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะโอเคนะครับมันเป็นการซื้อถูกลิขสิทธิ์ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าเราจะซื้อ ไอ ดี แท้ได้จากที่ไหนและก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ โอเคตอนนี้อยู่ที่เว็บ minecraft.net นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะซื้อ ไอ ดี แท้ได้จากที่นี่เว็บนี้นะครับผม ก่อนที่จะดูวิธีการซื้อเนี่ยเรามาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ หลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่า Minecraft เนี่ยมีทั้งหมดสามแบบนะครับสามที่สามเวอร์ชันคือในเวอร์ชันในคอมนะฮะในเวอร์ชันในคอนโซลพวก Xbox พี ซี อะไรเงี้ยแล้วก็เวอร์ชันใน พี อี อ่ะที่เราเรียกกันในมือถือนะครับหรือว่า Minecraft Pocket Edition นั่นเองมีสามแบบซึ่งสามแบบนี้ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยราคาเท่าไหร่ นะครับโดยสามอันนี้ซื้อแยกนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบเราซื้อสมมุติเรากดซื้อตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราจะได้สามอันหมดนี้เลยไม่ใช่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูราคาดีกว่าว่าแต่ละอันเนี่ยราคาเท่าไหร่ งั้นเรามาเริ่มจากราคาของ Minecraft Pocket Edition หรือว่า Minecraft ในมือถือก่อนนะฮะ Minecraft ในมือถือเนี่ยจะราคาตกอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะฮะซึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยมีค่าเท่ากับประมาณสามสิบกว่าบาทไทยนะฮะตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบบาทกว่าบาท ผมจะตีทักหนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบสามบาทละกัน นะฮะทีนี้ หกจุดเก้าเก้า เหรียญในกี่บาท เราก็คูณสามสิบสามเข้าไปฮะ จะได้เท่ากับ สองร้อยสามสิบจุดหกเจ็ด บาทนะฮะอันนี้คือ Minecraft Pocket Edition หรือว่า Minecraft ในมือถือนะครับราคาเป็นไทยที่ประมาณนี้ประมาณนะประมาณโอเคต่อมา Minecraft ใน Xbox นะ ใน Xbox ในราคาที่ประมาณ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับราคานี้ เราก็ลองตีเป็นเงินไทยดูว่าว่าคูณสามสิบสามเข้าไปเนี่ย เงินไทยได้ประมาณ หกร้อย หกร้อยห้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด บาทนะครับสำหรับ Minecraft ใน Xbox นี่ราคานี้นะฮะ ทีนี้สำหรับ Minecraft ในคอมนะครับ อันนี้จะแพงสุดเลยเพราะว่าเป็นต้นตำรับเลยนะฮะสำหรับในคอมใน พี ซี เนี่ย ก็ราคาที่ ยี่สิบหกจุดเก้าห้า เหรียญนะแพงแพง <laughs> บอกเลยว่าแพงนะครับ ตีเป็นเงินไทยเนี่ย ลองคูณสามสิบสามเข้าไปนะ อยู่ที่ ประมาณนี้นะครับ เป็นเงินบาทประมาณเท่านี้ แปดร้อยแปดสิบเก้าจุดสามห้า บาท นะฮะ นี่คือราคาของ Minecraft ในคอม นะครับ ซึ่งถามว่าแพงไหม ผมว่า <laughs> ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะฮะ ทีนี้สำหรับวิธีการซื้อนะครับ เรากลับมาที่เว็บนี้แล้วนะ minecraft.net แล้วนะครับ แล้วก็กดซื้อเข้าไปปุ๊บ มันจะให้เราสมัครนะครับ สมัคร ไอ ดี อันนี้คือ ไอ ดี สมัครอีเมลไปปุ๊บใส่เข้าไป คืออันนี้จะเป็น ไอ ดี ของเว็บ Minecraft นะครับ ซึ่งต่อให้เราสมัครเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กดซื้อเกมเราก็ยังไม่มีตัวเกมถูกไหมฮะ ไม่ใช่แบบสมัครเสร็จปุ๊บกลายเป็น ไอ ดี แท้เลยไม่ใช่นะครับ เราก็สมัครไปฮะใส่อีเมลใส่รหัสใส่อะไรเข้าไปใส่วันเกิดนะครับ กดสร้าง Account ทีนี้สำหรับวิธีการชำระเงินนะครับ ผมเห็นตอนนั้นมันจะมีให้ใช้วีซ่าบัตรวีซ่าแต่ผมจะใช้เป็น PayPal นะครับ ก็คือ สำหรับใครที่เคยซื้อของผ่าน eBay อย่างเงี้ยจะคุ้นเคยนะ เหมือนกับการซื้อของออนไลน์ผ่านเว็บอะไรพวกนี้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดไม่มีบัตรวีซ่าไม่มี PayPal เนี่ย สามารถที่จะซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft เองได้ไหม ผมเห็นหลายๆเว็บนะครับเขารับซื้อ ไอ ดี แท้อยู่นะฮะ ก็คือเราโอนตังค์ให้เขาปุ๊บ เขาจะมาที่เว็บนี้ แล้วก็ซื้อ ไอ ดี แท้ให้เรา อะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดจะฝากซื้ออย่างนั้น ฝากเว็บซื้อแล้วก็ลองมองหาเว็บที่มันมีความน่าเชื่อถือ จะได้ไม่โดนโกงเนาะ ซึ่งฝากซื้อผ่านเว็บเนี่ยมันจะราคาสูงกว่าราคาปกติอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาจะได้หักเป็นค่านายหน้าเขาถูกไหม เออสมมติ ไอ ดี แท้เนี่ยผมให้ดูราคาเท่านี้นะ แต่ว่าเขาอาจจะสักพันหนึ่งพันบาท เขาก็ตังเราไปเก้าร้อยไปจ่ายเป็น ไอ ดี แท้ซื้อให้เรานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือเขาก็หักเข้าเงินตัวเอง อ่า ถูกไหม เป็นค่านายหน้าค่าฝากซื้อไง ก็แฟร์ๆกันไปนะครับ ทีนี้มาพูดถึงประโยชน์ของ ไอ ดี แท้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างดีกว่าคนอื่นตรงไหน ดีกว่าที่เราโหลดตามเว็บมาตรงไหนก็คือ ข้อหนึ่งนะฮะ มันถูกลิขสิทธิ์นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าคนสร้างเนี่ยสร้างเกมมา เราจ่ายตังค์ซื้อเกมเข้ามาปุ๊บ เราได้เกมเขาได้ตังค์ มันควรจะเป็นอย่างนั้น ถูกไหมฮะ ข้อสองก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยน skin ได้นั่นเองนะครับ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนถาวรเลยนะ แบบเปลี่ยนได้เรื่อยๆ เปลี่ยนไม่จำกัดเลยใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนในเว็บอะไรเงี้ยพิมพ์คำสั่งไม่ใช่นะ เนี่ยก็จะสามารถที่จะเลือกได้ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มี skin เป็นของตัวเองนะครับ แต่เราสามารถที่จะสร้างแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปใช้ได้เลย ข้อสามนะก็คือเราสามารถที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ของต่างประเทศได้นั่นเองนะครับ อย่างเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ Hypixel นะ หลายๆคนอาจจะรู้จักเพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างดังอยู่เหมือนกันนะครับ คือเซิร์ฟต่างประเทศในส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ ไอ ดี ปลอมเข้านะ จะให้เฉพาะ ไอ ดี แท้เข้า นะครับเนี่ยเข้ามาไม่ต้องล็อกอินไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เล่นได้เลย ก็จะมีรายชื่ออย่างที่เห็น นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการอัปเดตนะครับ คือเวลามี patch ใหม่เข้าปุ๊บ ไอ ดี แท้เนี่ยสามารถที่จะกดอัปเดตได้เลยนะ เป็น patch ใหม่ล่าสุดได้เลยทันทีนะครับ ทีนี้มันจะมีประเภทที่ว่าเนี่ยผมจ่ายแค่ ห้าสิบ ทูเองร้อยทูก็สามารถเข้ามาเล่นเซิร์ฟนอกได้แล้ว คืออันนั้นถ้าเข้าใจไม่ผิดนะฮะ มันคือเหมือนกับ ไอ ดี แท้มือสองนั่นเองนะฮะ ก็คือเจ้าของเขาซื้อ ไอ ดี แท้มาปุ๊บเขาไม่ใช้ละเลิกเล่นเขาก็มาขายต่อนะครับ สมมุติเราซื้อมาร้อยทูเนี่ย ไอ ดี แท้มือสองซื้อมาร้อยทูเนี่ยถามว่าตังค์ร้อยบาทที่เราเสียไปเนี่ยมันให้เข้าผู้บริหารพัฒนาเกมไหมก็ไม่เข้านะฮะ ก็จะไปเข้ากระเป๋าของคนที่เราจ่ายตังค์ให้ไปซื้อมานั่นเองนะครับ ทีนี้ที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็คือข้อดีของ ไอ ดี แท้ แต่ว่าบางคนจะบอกว่าเนี่ยไม่เห็นดีเลยคุ้มเหรอ แปดเก้าร้อยที่เสียไป ก็เอาจริงๆแค่การเข้าเซิร์ฟนอกได้เปลี่ยน skin ได้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ แต่อยากให้มองในเรื่องของลิขสิทธิ์มากกว่านะครับ ในการที่เราได้สนับสนุนผู้สร้างเกมเนี่ย อันนี้คือข้อดีจริงๆของการซื้อ ไอ ดี แท้นะฮะ ก็คือเราจ่ายตังค์ไปได้เกมเขาสร้างเกมเขาได้ตังค์ อันนี้อย่างที่บอกไป ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม ก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อก่อนผมก็เล่นโหลดมาเล่นเหมือนกันนะ ไม่ได้แบบมาถึงเริ่มเล่นซื้อ ไอ ดี แท้มาเล่นเลยไม่ใช่นะ ก็โหลดตามเว็บมาเล่นเหมือนกัน ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าเงิน แปดเก้าร้อย สำหรับราคาเกมเนี้ยมันเป็นอะไรที่เยอะนะ มันเป็นเกมที่แพง เข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดถามผมว่าซื้อดีไหม ผมก็บอกว่าซื้อเถอะครับ เราเก็บตังค์วันละสิบบาทนะ สมมุติเก็บได้ไม่ถึงสามเดือนเราก็ได้ ไอ ดี แท้แล้วนะครับ ได้ถูกลิขสิทธิ์ ได้สนับสนุนผู้สร้างเกม แล้วเราก็สบายใจด้วยแหละ เออ นะ มันเหมือนการดูหนังครับ เราดูหนังในโรง ดูหนังแผ่นแท้ หรือว่าจะโหลดมาดูก็ได้ ดูตามเว็บก็ได้อะไรเงี้ย ถามว่าได้ดูหนังเหมือนกันไหม ได้ดูเรื่องเดียวกันเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า มันก็อยู่ที่เราแหละว่าเราจะเลือกวิธีที่ถูกหรือวิธีที่ผิด ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปอธิบาย ไอ ดี แท้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ จะพยายามหาข้อมูลมาตอบให้ แล้วก็สำหรับคนที่ฝากร้านซื้อฝากเว็บซื้อนะครับ ย้ำอีกทีนะ คือฝากซื้อได้แหละ แต่ว่าอยากให้มองว่ามันน่าเชื่อถือหรือเปล่า มีความน่าเชื่อถือไหม ไม่ใช่แบบจ่ายไปแล้วโดนหลอกนะครับ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นกันนะฮะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ